ซินเดอเรลล่าหยุดอยู่หน้าตึกสูงของบริษัทรู้สึกถึงความเย็นเฉียบที่ไหลผ่านร่างกายลมพัดแรงจนเส้นผมพลิ้วไปตามทิศทางเหมือนลมกำลังพาเธอกลับสู่อดีต ทุกก้าวที่เดินเข้าไปในลิฟต์เสียงโลหะกระทบกันดังแปลกๆทำให้หัวใจเต้นแรงมือจับราวจับแน่นขึ้นชั่ววินาทีหนึ่งความทรงจำเก่าผุดขึ้นมันเหมือนเงามืดที่แอบอยู่ในทุกมุมห้อง ประธานหนุ่มยืนอยู่ข้างหน้าประตูสำนักงานแสงไฟสาดเข้าหน้าตาเขาทำให้เห็นสายตาที่เย็นชาเฉียบขาดหัวใจของเธอสั่นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนลมหายใจของเขาเรียบเฉยแต่เต็มไปด้วยอำนาจ เธอวางลูกชายตัวน้อยลงเบาๆเด็กมองรอบตัวด้วยความสงสัยเสียงหัวใจของเธอกับเขาเหมือนกำลังแข่งขันกันแสงแดดที่ลอดหน้าต่างลงมากระทบแก้มเด็กทำให้เธอรู้สึกถึงความอ่อนโยนที่แตกต่างกับความเย็นชาในห้อง ประธานหนุ่มก้าวเข้ามาใกล้ใบหน้าของเขาไร้รอยยิ้มมือเรียวยาวแตะกลุ่มผมของลูกชายช้าๆเสียงเต้นหัวใจของเธอกระแทกกับความเงียบลมหายใจของเขาอุ่นขึ้นแค่เสี้ยววินาทีแล้วกลับเย็นเฉียบ เธอเริ่มพูดคำพูดสะดุดลิ้นความจริงที่ซ่อนมานานระเบิดออกมาเด็กชี้ไปที่เขาและรอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้าเย็นชาทุกสิ่งเหมือนหยุดชั่วขณะแต่สายตาของเขาเต็มไปด้วยความตกใจและไม่เชื่อ ประธานหนุ่มถอยหลังเล็กน้อยมือของเขาสั่นเล็กน้อยเธอเห็นแววตาที่ซ่อนความรู้สึกทั้งหลายการเผชิญหน้าที่เคยคิดว่าเป็นไปไม่ได้กำลังเกิดขึ้นตรงหน้าทั้งหมด ประธานหนุ่มนิ่งไปหลายวินาทีเสียงลมหายใจหนักแน่นในห้องเงียบเขาไม่พูดอะไรมือยังค้างอยู่กลางอากาศดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกใจและไม่เชื่อ เด็กยิ้มเล็กๆอย่างไร้เดียงสามือจิ้มไปที่เขาทำให้หัวใจของซินเดอเรลล่าสะท้านอย่างรุนแรงความจริงที่เธอเก็บไว้นาน6 ปีที่เธอซ่อนลูกชายทุกความเจ็บปวดและการพลัดพรากกำลังระเบิดออกมา เสียงกระจกแตกเบาๆจากโต๊ะข้างๆทำให้ทุกคนสะดุ้งเธอรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนในอกความกลัวและความคาดหวังปะปนกันเธอก้าวเข้าใกล้เขาช้าๆนี่คือลูกของเราเสียงเธอสั่นเล็กน้อยแต่หนักแน่นประธานหนุ่มมองเด็กและจากนั้นสายตาของเขาก็เปลี่ยนไปเป็นความสับสนผสมความตกใจและความเจ็บปวดที่เธอเคยเห็นเพียงในความฝัน เด็กยื่นมือไปหาเขาประธานหนุ่มนิ่งอยู่ครู่หนึ่งแล้วก้มลงช้าๆใบหน้าของเขาใกล้เด็กที่สุดเท่าที่ใจจะกล้าแต่มือยังค้างกลางอากาศความเย็นชาเริ่มละลายเป็นความไม่แน่ใจ ซินเดอเรลล่าเห็นน้ำตาเล็ดรอดมุมตาเขาหัวใจเธอทั้งเจ็บปวดทั้งโล่งใจทุกอย่างเหมือนระเบิดออกในหนึ่งวินาทีเธอไม่เคยคิดว่าการกลับมาครั้งนี้จะทำให้เขาต้องรับรู้ความจริงในแบบนี้ ลมหายใจของเขาแรงขึ้นใบหน้าเงยขึ้นมองเธอเงียบแต่เต็มไปด้วยพลังทุกคำพูดที่เธอเคยซ่อนกลับไม่จำเป็นอีกต่อไปความตึงเครียดในห้องกดทับหัวใจทุกอย่างพร้อมระเบิดสู่ความจริงที่รอคอย ประธานหนุ่มก้าวถอยหลังเล็กน้อยดวงตาเต็มไปด้วยความตกใจและความสับสนมือเรียวสั่นเล็กน้อยเหมือนควบคุมตัวเองไม่ได้เด็กยังยิ้มและยื่นมือไปหาเขาอีกครั้ง ซินเดอเรลล่ารู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนในใจร่างกายเธอร้อนเผาความเจ็บปวดในอดีต6 ปีกลับมาครบทุกชิ้นเธอเคยคิดว่าการกลับมาครั้งนี้จะเป็นเพียงการเผชิญหน้าแต่ตอนนี้มันกลายเป็นระเบิดของความจริง คุณจำเราไม่ได้เลยใช่ไหมเธอถามเสียงเบาแต่เต็มไปด้วยความเศร้าและหวังประธานหนุ่มนิ่งไปหลายวินาทีแล้วลมหายใจลึกก็หลุดออกมา เขามองลูกชายอีกครั้งใบหน้าของเด็กสะท้อนความไร้เดียงสาและความผูกพันเขาก้มลงช้าๆมือที่สั่นเริ่มแตะไหล่เด็กเบาๆความเย็นชาในตัวเขาเริ่มละลายอย่างช้าๆน้ำตาไหลรินออกมาจากดวงตาของเขาเธอไม่เคยเห็นเขาร้องไห้แต่ตอนนี้ทุกความแข็งกระด้างละลายไปเหลือเพียงความเจ็บปวดความผิดหวังและความรักที่ซ่อนมานาน เด็กยิ้มและกอดมือเขาอย่างแน่นประธานหนุ่มสะอื้นเงยหน้ามามองซินเดอเรลล่าใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนทั้งตกใจเสียใจผสมความโล่งใจและความรัก ซินเดอเรลล่าก้าวเข้าไปใกล้กอดลูกไว้แนบอกแล้วมองเขาน้ำตาเธอไหลแต่ใจเริ่มสงบทุกความเจ็บปวดที่ผ่านมาเหมือนถูกชำระในชั่ววินาทีเดียว และในห้องที่เย็นชาเสียงหัวใจของทั้งสามคนสั่นสอดประสานกันทุกสิ่งที่ซ่อนมานาน6 ปีแห่งความเจ็บปวดความหวังและความรักถูกเปิดเผยและยืนยันอย่างแรงกล้า ประธานหนุ่มก้มลงอีกครั้งจับมือซินเดอเรลล่าแน่นเงยหน้ามองลูกชายอีกครั้งทุกสายตาประสานกันความเงียบในห้องเต็มไปด้วยพลังของความรักที่ระเบิดออกมาความเย็นชาได้หายไปเหลือเพียงความอบอุ่นที่ล้นปรี่ ประธานหนุ่มเงยหน้ามองซินเดอเรลล่าดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความสำนึกผิดเขาเอื้อมมือมาจับมือเธอแน่นขึ้นลมหายใจของเขาหนักขึ้นทุกวินาที เด็กหัวเราะเบาๆยื่นมือไปจับมือทั้งสองทำให้ความตึงเครียดในห้องเริ่มละลายเป็นความอบอุ่นอย่างช้าๆซินเดอเรลล่ารู้สึกถึงความรักที่ซ่อนอยู่ในสายตาเขา6 ปีของความเจ็บปวดความห่างไกลและความเข้าใจผิดกำลังถูกลบเลือนในตอนนี้ ผมไม่ควรละเลยทุกสิ่งที่ผ่านมาเสียงเขาแผ่วเบาแต่หนักแน่นซินเดอเรลล่ามองเขาน้ำตาไหลรินอย่างไม่อายเธอจับมือเขาแน่นตรงกับความรู้สึกทั้งหมดของตัวเอง แสงแดดยามเย็นสาดเข้ามาในห้องเสียงนกร้องอยู่ข้างนอกทุกอย่างเหมือนหยุดชั่วคราวแต่เต็มไปด้วยพลังชีวิตใหม่ทุกความเจ็บปวดถูกแทนที่ด้วยความหวัง เด็กหัวเราะอีกครั้งกอดทั้งสองคนแน่นสามคนยืนอยู่ตรงกลางห้องเงียบแต่เต็มไปด้วยความหมายทุกสายตาประสานกันอย่างไม่มีช่องว่าง ซินเดอเรลล่าพูดเสียงเบาเราจะเริ่มต้นใหม่ด้วยกันประธานหนุ่มพยักหน้าน้ำตาเล็ดรอดจากดวงตาเขาโอบกอดเธอและลูกไว้แน่นเสียงหัวใจของทั้งสามคนสั่นประสานกันเป็นหนึ่งเดียว ความเงียบที่เคยเต็มไปด้วยความเย็นชากลายเป็นความอบอุ่นและความรักที่ไม่เคยมีใครสามารถทำลายได้ทุกสิ่งที่เคยสูญหายกลับคืนมาในชั่วพริบตา และครั้งนี้ไม่มีอะไรจะพรากพวกเขาอีกต่อไป ประธานหนุ่มถอนหายใจยาวมือยังโอบลูกชายแน่นความรู้สึกสับสนปนความอบอุ่นแล่นผ่านตัวเขาเขาเงยหน้ามองซินเดอเรลล่าดวงตาเต็มไปด้วยคำถามและความรู้สึกที่ไม่เคยกล้าแสดง ซินเดอเรลล่าไล่นืนตรงเธอรู้สึกถึงแรงดึงดูดของความจริงทุกคำพูดที่เก็บไว้6 ปีเหมือนระเบิดออกในใจของเขาเธอเห็นใบหน้าของเขาเปลี่ยนไปความเย็นชาที่เคยมีค่อยๆละลายกลายเป็นความเข้าใจ เด็กหัวเราะเบาๆมือเล็กๆจับมือทั้งสองไว้แน่นเหมือนยืนยันว่าเขาไม่ใช่คนแปลกหน้าอีกต่อไปความอบอุ่นจากรอยยิ้มของเด็กทำให้หัวใจทุกคนสั่นไหว เราจะเริ่มต้นใหม่ซินเดอเรลล่าพูดเสียงเบาแต่หนักแน่นประธานหนุ่มพยักหน้าลมหายใจสม่ำเสมอแต่เต็มไปด้วยความรู้สึกเกินจะพูดออกมา ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นจากโต๊ะประธานหนุ่มมองหน้าซินเดอเรลล่าใจเต้นแรงแต่เขาไม่ยกสายมือยังคงโอบเธอและลูกไว้แน่นความตึงเครียดจากเสียงโทรศัพท์กลับกลายเป็นความมั่นใจ ซินเดอเรลล่าลูบผมลูกชายเบาๆรู้สึกถึงพลังชีวิตใหม่ที่ไหลเข้ามาลมหายใจของเธอสม่ำเสมอเธอไม่หวั่นไหวอีกต่อไปทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นบทพิสูจน์ว่าความรักแท้จะไม่สูญหายแม้เวลาจะผ่านไป6 ปี ประธานหนุ่มก้มลงมองลูกชายอีกครั้งน้ำตาไหลเล็กน้อยบนแก้มความเย็นชาในอดีตถูกแทนที่ด้วยความอบอุ่นและความรักที่แท้จริงทุกสายตาประสานกัน3คนยืนแน่นกลางห้องที่ครั้งหนึ่งเคยเย็นเฉียบ และในช่วงเวลานั้นพวกเขารู้ว่าไม่มีใครสามารถพรากความรักที่แท้จริงออกจากพวกเขาอีก ประธานหนุ่มค่อยๆก้มลงมองลูกชายอีกครั้งมือหยาบกระชับมือเล็กของเด็กอย่างแน่นที่สุดเขารู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่างที่ไม่เคยเข้าใจมาก่อน6 ปีของความห่างไกลทุกคำพูดที่ไม่ได้พูดทุกความรู้สึกที่เก็บไว้ถูกบีบอัดรวมกันอยู่ในวินาทีนั้น ซินเดอเรลล่าก้าวเข้ามาใกล้หัวใจเต้นแรงมือเธอสั่นเล็กน้อยแต่สายตาเต็มไปด้วยความมั่นใจเธอเอ่ยชื่อเขาอย่างช้าๆแต่หนักแน่นคุณเคยคิดว่าผมไม่อยู่แต่ตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้แล้ว ประธานหนุ่มเบิกตากว้างใบหน้าของเขาเกรงด้วยความตกใจและทันใดนั้นความเงียบในห้องเหมือนถูกลมพายุพัดผ่านความรู้สึกที่เขาไม่เคยยอมรับถูกผลักออกมาน้ำตาเล็ดรอดจากมุมตา เด็กหัวเราะเบาๆและยื่นมือไปหาเขาอย่างไร้เดียงสาความอบอุ่นของเด็กเหมือนตอกย้ำความจริงที่เขาพยายามปฏิเสธมานานมือเรียวยาวจับมือเล็กไว้แน่นเสียงหัวใจของทุกคนเต้นสอดประสานกันเหมือนสัญญาณของความรักที่ไม่อาจลบเลือน ซินเดอเรลล่ารู้สึกถึงความโล่งใจน้ำตาไหลรินแต่ใจสงบเธอเห็นใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความผิดหวังในอดีตแต่ก็มีความหวังที่เพิ่งค้นพบประธานหนุ่มโอบเธอและลูกชายไว้แน่นเสียงหัวใจของทั้งสามคนสั่นประสานกันเป็นหนึ่งเดียว ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์จากโต๊ะดังขึ้นอีกครั้งประธานหนุ่มยกสายช้าๆแต่ไม่ได้พูดอะไรมือยังคงกอดแน่นเขาเลือกที่จะให้ความสำคัญกับความจริงตรงหน้ามากกว่าปัญหาทางธุรกิจใดๆซินเดอเรลล่าเอียงหน้าไปมองลูกชายมือเธอลูบผมนุ่มของเขาเบาๆเด็กยิ้มและหัวเราะ เธอสัมผัสได้ถึงพลังชีวิตใหม่ที่ไหลเข้ามาลมหายใจของเธอสม่ำเสมอ ความเจ็บปวดทั้งหมดที่เกิดขึ้นในอดีตถูกแทนที่ด้วยความรักและความหวัง ประธานหนุ่มเงยหน้ามองเธอน้ำตาไหลรินอีกครั้งแต่ครั้งนี้เป็นน้ำตาของความเข้าใจความรักและความเสียใจที่ไม่เคยแสดงออกมาทุกสายตาประสานกันทั้งสามคนร่างกายของพวกเขาอบอุ่นท่ามกลางห้องที่ครั้งหนึ่งเคยเย็นเฉียบ และในช่วงเวลานั้นพวกเขารู้ว่าไม่มีใครสามารถพรากความรักความจริงใจและความผูกพันที่แท้จริงออกจากพวกเขาอีกทุกสิ่งที่เกิดขึ้นถูกชำระด้วยความรักที่แข็งแรงและเหนือกว่าความเจ็บปวดในอดีต พลังแห่งความรักก่อตัวเป็นความอบอุ่นที่ท่วมท้นในห้องทุกวินาทีเต็มไปด้วยชีวิตใหม่ความเจ็บปวดกลายเป็นบทเรียนความเศร้ากลายเป็นความเข้มแข็งและทุกอย่างพร้อมเริ่มต้นใหม่ เปิดฉาก ภาพตึกสูงยามเย็นแสงสาดลงมากระทบกระจกเสียงลมพัดแรงเส้นผมของซินเดอเรลล่าพลิ้วไปตามทิศทาง ซินเดอเรลล่าเดินเข้าลิฟต์ เสียงโลหะกระทบกันดังขึ้นทุกก้าวเธอจับราวจับแน่นใจเต้นแรงความทรงจำเก่าเหมือนเงามืดล้อมรอบ ประธานหนุ่มยืนหน้าประตูสำนักงาน แสงไฟสาดหน้าทำให้เห็นสายตาเย็นชาใบหน้าเขาเรียบเฉยแต่เต็มไปด้วยอำนาจเธอวางลูกชายลงเด็กมองรอบตัวด้วยความสงสัย ความตึงเครียดเพิ่ม ประธานหนุ่มก้าวเข้ามาใบหน้าเย็นชามือเรียวแตะผมลูกช้าๆลมหายใจของเธอและเขาประสานกันสายตาเต็มไปด้วยความตกใจ ความจริงถูกเปิดเผย ซินเดอเรลล่าพูดเสียงเบาแต่หนักแน่น นี่คือลูกของเรา เด็กหัวเราะเบาๆกอดมือเขาประธานหนุ่มนิ่งเงยหน้า มองเธอใบหน้าสับสนแต่เต็มไปด้วยความรู้สึก ความอบอุ่นและน้ำตา น้ำตาไหลจากดวงตาประธานหนุ่มความเย็นชาในอดีตละลาย เป็นความอบอุ่นมือเขาโอบเธอและลูกไว้แน่น ซินเดอเรลล่าลูบผมลูกเบาๆใบหน้าเธอสว่างขึ้นด้วยรอยยิ้ม สัญญาการเริ่มต้นใหม่ ซินเดอเรลล่าพูด เราจะเริ่มต้นใหม่ด้วยกัน ประธานหนุ่มพยักหน้าลมหายใจหนักแน่นเต็มไปด้วยความรัก เด็กหัวเราะอีกครั้งกอดทั้งสองแน่นเสียงหัวใจของทั้งสามประสานกัน ฉากสุดท้าย กล้องดึงออกแสงแดดยามเย็นสาดเข้ามาในห้องความเย็นชาในอดีตถูกแทนที่ด้วยความอบอุ่น พลังแห่งความรักล้นเต็มห้องทุกอย่างพร้อมเริ่มต้นใหม่ ไม่มีใครพรากความรักที่แท้จริงจากพวกเขาอีก แสงเย็นจากหน้าต่างสาดเข้ามาในห้องความเงียบสงบแผ่ซ่านทุกสายตาของทั้งสามคนประสานกันอย่างไม่ต้องมีคำพูด ประธานหนุ่มก้มลงจับมือซินเดอเรลล่าแน่นใบหน้าของเขายิ้มอ่อนโยนเป็นครั้งแรกน้ำตาไหลรินแต่เต็มไปด้วยความรักและความสำนึกผิด ซินเดอเรลล่ากอดลูกไว้แน่อกรู้สึกถึงแรงชีพจรของความอบอุ่นไหลผ่านร่างความเจ็บปวดในอดีต6 ปีค่อยๆละลายไปความเข้าใจและความรักแท้กลับมาเติมเต็ม เด็กหัวเราะเบาๆยื่นมือไปสัมผัสทั้งสองอีกครั้งความไร้เดียงสาของเขาทำให้หัวใจของพ่อและแม่สั่นไหวอย่างนุ่มนวล ซินเดอเรลล่าพูดเสียงเบาเราจะอยู่ด้วยกันไม่มีอะไรพรากเราได้อีก ประธานหนุ่มพยักหน้ามือเขาโอบทั้งเธอและลูกไว้แน่นรอยยิ้มของเขาอบอุ่นเหมือนแสงอาทิตย์ยามเช้า ความเงียบในห้องเต็มไปด้วยพลังของชีวิตใหม่ทุกความเจ็บปวดทุกความผิดหวังถูกแทนที่ด้วยความหวังและความรักที่แน่นแฟ้น ทั้งสามคนยืนเคียงกันมองออกไปนอกหน้าต่างแสงสว่างจากโลกภายนอกส่องลงมาเหมือนยืนยันว่าพวกเขาได้เริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วจริงๆและครั้งนี้ไม่มีใครพรากความรักและความอบอุ่นที่แท้จริงของพวกเขาอีกต่อไป